สวัสดีครับ สวัสดีนะที่ชื่นชอบหลงไหลในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เช่นเคย เราโอ้ผมลืมเปิดคลิปนะผมมาเปิดเอาตอนสายๆละ โอเคครับ วันนี้เช่นเคยครับหมายแถวเทียนทะเลบางขุนเทียนเหมือนเดิมครับ วันนี้ย้ายบ่อครับ จาก บ่อไหนนะเจริญใช่ไหมวันนี้เรามาลุงนิดนะฮะ ก็โอเคครับค่าคัน300 บาทปลา250 โล มาดูผลงานกันครับ วันนี้มันจะมีผลงานให้เราได้ชมมากน้อยเพียงใด ไปติดตามรับชมกันเลยครับผม เอาแล้วครับนะครับมาแล้ว สายฮาเรา
นี่ต้องดู หลังจากเขาห่างหายไปนานเกือบปี
ไปเนี่ย
เราเริ่ม ต่อยเริ่มปล่อยกันแล้วนะครับ
เริ่มปล่อยกันแล้วเอ๊ะขยับสัตว์
โอ้โหไป
ทั้งเซตนี่ของจริงนี่
หัวไปด้วยเลยไปไหน
ก็ไป
ไหนเลย
เดี๋ยวตกเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปฟิตเนสนะครับ
พาไปเข้าห้องน้ำมันก่อนดีก่อนมั้งเนี่ยแรงดีกันเหลือเกินเนี่ย
ตัดกำลังกันหน่อย
เฮ้ยเรียกกูคนเดียวเลยไหมขาด ไหมใหม่
ว่าเดี๋ยวค่อยเจียว
มือไม่คันเหรอ เอาในกระเป๋าดิ นี่ เอาในกระเป๋านี่อันฟอฟูดเนี่ย
มันม่วงเหมือนกันนี่วะ
มันได้เลยนะ
เปิดกระเป๋านั่นแหละ นั่นแหละ
นี่บอก
เขาลืมหยอดกาวมาให้มั้ง
ไปทั้งไหน
ไม่ต้องวัดแห้งปานนั้นเด้อ คันของจะลงน้ำเท่าเดียวนี่
ไม่ไรลงน้ำครั้งหนึ่งก็ราคาเท่าเดิม
นี่ต้องวัดขาดขายต่อแล้ว1,500นั่น เว้ย นี่เขาใต้หลุมนั่นเฮ้ย
เฮ้ยปลาบินปลาบิน
โอ้โห
ครับ
เอาได้ยุ้ยอะไรเนี่ยข้ามมาไกลยังเนี่ยคืออะไร คืออะไร
ที่มาของคำว่าปลาบิน ไม่ได้ไอ้ปลายูทำได้นะมันม่วงก็ทำได้ปลาบินเนี่ย
สายเก่าสายเก่า
สายเก่าไหม
นี่ไงอะไร
โอ้โห ปลาบินปลาบิน
โอ้โหถ้าเป็นคันส้มนะบอกเลยนะหนุ่มผมว่าวัดทีอยู่ข้างหลังอะ
มาแล้ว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 
หักไม่ได้เลยอะ
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ว้าวขอบคุณครับ มาแล้ว
ช่วยช่วยกันช่วยกัน
ตัวแรกมาแล้ว อุ้ยยอดยอดใจเย็นใจเย็นใจเย็น ก่อนเดี๋ยวก่อนให้ก่อนใจเย็นอย่าดิ้น ยังไงวะ
ปลาตัวนี้หัวสะพานไปอะไรวะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ
เด็กต้องมาโดดน้ำแล้วเยี่ยวใส่ตรงนี้แน่นอน
<laughs> เด็กอายุเท่า
ไม่มาเนี่ย
เอาจริงดิ
ใช่
เอาตกลงเขาไม่มาใช่ไหม
ไม่มา
น่าจะไม่มา
ยังไม่รู้ยังมันโทรมันยังไม่รับ
โอ้ป่านนี้แล้วผมว่าไม่มาแล้ว
เฮ้ยใครทำไมทำรูลูกหมุนเล็กจังเลยวะเนี่ยมองไม่เห็น แหย่ตั้งนานแล้วเนี่ย
อย่างอื่นได้แม่นเลยนะ
อย่างอื่นนี้ไม่ต้องจับ
ได้เลย
ใช้เอวเอา ที่บ่นว่าเบ็ดมันไม่คมไงมันเลยต้องเปลี่ยนใหม่
นี่ไง นี่ไงล่ะ
แสบตาเว้ย
ทำไมไม่วัดวะ
เอาสิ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 โอ้โหขนาดนี้นะ
ของ
รอมันมีจังหวะจับเดี๋ยวไม่โดนเสียดายหลายรอบแล้ว
โอ้โห ผมไม่ยึกได้ผมเอาแล้วนะ
จะเอาให้มิดคอเลย
โอ้ยมิดเอาออกยากครับมิดคอ
รอเอาแบบชัวร์ๆว่า อยาก ใช่ไหมอยาก ใช่ไหม
เป็นไรอ่ะ
อาตัวนี้ยังอยู่
<laughs> <laughs>
โอเคครับ สรุปผลงานวันนี้
สรุป <laughs> เพิ่งเปิดเมื่อกี้สรุปแล้วเหรอ
<laughs> โอเคครับ ก็ผลงานก็อย่างที่เห็นนะครับ พอได้ตัวครับ <laughs> โอ้ตายตายตายวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่โอ้โหมันค่อนข้างจะ เหนื่อยๆนะ <laughs> เหนียวเหนียวกันนิดนึง โอ้โหนั่งกันเงา ตามระเบียบครับ แต่พอได้เล่นนะโอเคครับ นี่แชมป์เราครับนายยุ้ย สุดยอดนี่น้ำโด่งครับ น่าจะประมาณ 4-5 หาง โอเคครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ